อันนี้มันให้เราเด้งขึ้นไปเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวนะไปเลยไปเลยเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วหนีไหมทันไหมทันไหมเอ้ยโอ้ยหล่นลงไปอีกคนนึง <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้พี่นิวก็นี่ค่ะมาอยู่ในแมปนะคะซ่อนหาแบบไม่มีแรงโน้มถ่วงนะคะงงอะดิพี่นิวก็งงนะคะว่าอะไรคือการซ่อนหาแบบไม่มีแรงโน้มถ่วงซ่อนหาก็คือการเล่นเกมซ่อนหากันเองหรือว่าเกมซ่อนแอบนะคะก็ในแมปนี้ถือว่าเป็นแมป ก็ค่อนข้างจะใหม่นะคะเพิ่งถูกสร้างมาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงกับการเล่นซ่อนหาแบบไม่มีแรงโน้มถ่วงนะคะอารมณ์เหมือนเราอยู่นอกโลกอะไรแบบนี้เหรอโอเคเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยค่ะโอ้ตอนนี้นะคะพี่นิวก็เข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะแต่รู้สึกว่าเราเข้าไปเล่นไม่ทันในรอบนี้นะคะจะสังเกตว่าเฮ้ยมันมีบางคนแบบเดี๋ยวนะไต่ตามผนังไต่ตามอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะคะเฮ้ยมันแนวมันสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะสามารถแบบว่าห้อยหัวจากเพดานลงมาก็ได้นะคะแบบเนี้ยโอ้โห ว้าวสุดยอดโอ้โหเป็นการซ่อนแอบแบบใหม่นะคะเดี๋ยวนะใครคือคนหาเอ่ยอ๋อนี่ไงคนหาอยู่นี่นะคะถ้าเกิดใครเป็นคนหาเนี่ยจะมีออร่าประกายวิบวับออกมาจากตัวนะคะ แล้วก็จะถือค้อนอยู่ในมือด้วยนะอันนี้คือคนหานะคะในขณะที่คนแอบนั้นก็เนี่ยแอบอยู่ตามโคมไฟนะที่ติดอยู่ผนังด้านบนนะคะมัน Amazing มากเลยทุกคนเป็นการซ่อนแอบแบบใหม่นะโอ้โห ซ่อนแอบธรรมดาโลกไม่จำนะอย่างคนนี้แอบอยู่ใต้โต๊ะนะจะบอกว่าคนที่เป็นคนหานี่คือ งานเข้าเลยนะคะกว่าจะหาเจอแต่ละคนนี่คือคงยากน่าดูมีการแบบว่าเด้งดึงๆขึ้นมาด้วยนะคะเนี่ยโอ้ยนี่มันเป็นร้านขายอาหารซูชิหรือว่าร้านขายอาหารญี่ปุ่นนี่นาเนี่ยค่ะคนหาก็เด้งขึ้นมาตรงนี้แล้วในขณะที่คนแอบยืนอยู่ตรงโคมไฟตรงนู้นนะคะไม่รู้เขาเห็นกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้จะหมดเวลาในการเล่นแล้วนะคะจะหมดเวลาแล้วทุกคนนะคนหาก็ยืนนิ่งมากเลยทุกคนคนหาไม่ขยับเลยนะคะอ้าวหมดเวลาโย่ seeker คนนี้หรือว่าคนหาจับคนได้3คนเท่านั้นนะคะอ่ะต่อไปเป็นการเลือก map นะทุกคน map นี้ดีกว่าออฟฟิศ map นะคะเป็น map ออฟฟิศเฮ้ยเราได้เป็น seeker อุ้ยมาถึงได้เป็น seeker เลยอะ oh my god เอาจริงแต่ตอนนี้เราต้องรอให้เพื่อนเราไปแอบก่อนนะคะต้องรอให้เพื่อนเราไปแอบก่อนเนี่ยมันจะมีวินาทีนับถอยหลังอยู่ตรงนี้เราต้องรอให้มันนับถอยหลังให้หมดก่อนเนี่ยคนที่เป็นคนหานะจะมีแบบว่าแสงประกายวิบวับออกมาจากตัวแบบนี้นะคะโอ้โหโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยได้เป็นอุ้ย ได้เป็นคนหาเลยหุ้ยนั่นไง เพียบเลยนะคะเพียบเลยนี่กำลังวิ่งอยู่เลยกำลังวิ่งอยู่เลยยังไงหนีทันไหมหนีทันไหมหนีทันไหมไม่ทันนะโดนเราจับไปแล้วคนหนึ่งนะเหมือนกับว่ามีคนหนึ่งนะไต่เสาขึ้นไป เราสามารถไต่ขึ้นไปได้ไหม คนหาก็สามารถไต่ขึ้นไปได้นะคะแบบนี้นะโอ้โหวิ่งกันจ้าละวันวิ่งกันจ้าละวันอุ้ยล่วงไปแล้วโดนอีกคนหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้พี่นิวสามารถจับเพื่อนได้2คนแล้วนะทุกคนมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งตอนนี้พี่นิวกำลังห้อยหัวอยู่บนเพดานนะคะวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งดิวิ่งดิเอวิ่งดิ <laughs> โดนไปแล้วโดน3คนแล้วนะคะตอนนี้นะคะพี่นิวจับคนไปได้แล้ว3คนนะคะหุ้ยอันนั้นยังไงนั่นไงนั่นไงว้าวมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนหุ้ยเพื่อนหล่นลงไปแล้วไปเลยตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปโอ้โห นี่ไงเดี๋ยวคิดว่าจะหนีทันเหรอคิดว่าจะหนีทันเหรอนี่ไงโดนไปแล้ว4คนนะคะนี่ตอนนี้พี่นิวกลับสู่สภาพปกตินะคะไม่ได้ห้อยหัวบนเพดานแล้วนะอันนี้มันให้เราเด้งขึ้นไปเฮ้ยได้ไงนั่นไงเดี๋ยวนะไปเลยไปเลยเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วหนีไหมทันไหมทันไหมเอ้ยโอ้ยหล่นลงไปอีกคนนึง <laughs> โอเคลงไปก่อนนะแต่รู้สึกว่ายังเหลือคนแอบอยู่2คนนี่ไงมันบอกนะว่ายังเหลือคนแอบอยู่2คนแล้วตอนนี้เหลือเวลาประมาณ2นาทีนะคะอ้าวแล้วแบบนี้เราจะเจอไหมเนี่ยเด้งขึ้นไปก่อนนะคะหุย หุย นั่นไงอุ้ยนี่ไงเดี๋ยวเฮ้ยโดนไหมเดี๋ยวเมื่อกี้เฮ้ยทำไมมันลอยได้ มันลอยได้ได้ไงเดี๋ยวทุกคนมันลอยได้เดี๋ยวได้เหรอเอ้ยนี่ไงโดนแล้วโดนแล้วนะทุกคนโดนแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือคนแอบแค่คนเดียววู้ตื่นเต้น เดี๋ยวนะจะหาเจอไหมเนี่ยเหลือแค่คนเดียวเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะแอบดีมากเลยทุกคนดูแล้วก็ไม่มีเลยทุกคนเดี๋ยวขอไต่ขึ้นไปก่อนนะคะ โอเคไต่ขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะ บนโต๊ะคอมก็ไม่มี เดี๋ยวนะตู้นี้มีหรือเปล่ามาดูตู้นี้นะคะไต่ขึ้นไปบนตู้นะคะโอเคไต่ขึ้นมาแล้วมีไหม ไม่มีนะคะเหลือประมาณ10วินาทีโอ้โห เขาไปแอบที่ไหนเนี่ย เราไม่เห็นจริงๆนะคะ เอ้ยให้ตายเถอะบนตู้นี้หรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันจะหมดเวลาแล้วนะโอเคหมดเวลานะคะเนี่ยพี่นิวสามารถจับคนได้6คนแล้วก็เหลือแค่คนแอบแค่คนเดียวนะคะสำเร็จภารกิจอยู่นะทุกคนถึงแม้ว่าจะจับได้ไม่หมดทุกคนอ่ะต่อไปทุกคนเลือกเป็น map ซูชิ map นะคนนี้เป็น seeker หรือว่าคนหานั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเราก็ต้องไปแอบก่อนนะทุกคนตรงนี้นะเดี๋ยวไต่ขึ้นไปเลยนะคะอ๋อลืมบอกทุกคนนะว่าการที่เราจะไต่ขึ้นไปตามผนังเนี่ยต้องกดคำว่า stick ตรงนี้นะคะ โอเคไต่ขึ้นไปเลยนะทุกคนนะฮึบ มาดู ว้าวเดี๋ยวนะ ไปทางไหนต่อไต่ขึ้นไปบนตู้นี้ ขึ้นไปเลยนะคะเนี่ยตอนนี้พี่นิวมาอยู่บนตู้ซูชิแล้วนะทุกคนเราสามารถเข้าไปในตู้ซูชิได้หรือไม่ไม่ได้นะเพราะว่ากระจกมันปิดอยู่นะคะตอนนี้นะคะคนหาเนี่ยออกมาแล้วนะคะ คนหาได้ออกมาแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่นิวขออยู่บนตู้ซูชิแล้วกันนี่ไง คนหาอยู่นู่นนะเห็นป่ะทุกคนเนี่ยเขากำลังวิ่งข้างล่างนู้นนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเห็นเราหรือเปล่านะมันมีแบบว่าการซื้อไอเทมอะไรแบบนี้หรือเปล่าทุกคนนะนี่ไง shop ร้านค้านะคะโอ้มันก็มีนะทุกคนเทียวเทรลก็มีนะคะซื้อยังไงโอ้โหต้องใช้ Robux ซื้อเลยเหรอ แต่เอ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่าคนหาโอ้วิ่งมาข้างหลังตอนนี้คนหาอยู่ไหนสามารถส่องคนหาได้นะคะนี่ไงคนหากำลังเด้งดึงอยู่ตรงโต๊ะนะคะตรงโต๊ะกินข้าวนะคะเหมือนกับว่าเขายืนเฉยมากเลยอ่ะทำไมเขาไม่ยอมหาคนก็ไม่รู้ตอนนี้เหลือคนแอบต้อง9คนนะคะเหมือนกับว่าพี่นิวเห็นคนหาอยู่ใกล้ๆอุ้ยล่วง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 เอาล่วงแล้วนะคะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราล่วงจากตู้ซูชิแล้วนะคะเอาไต่ขึ้นมาก่อนปึ๊บ ประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือเครื่องคิดเงินนะคะเดี๋ยวนะขอไต่เสาตรงนี้ไปก่อน ไต่เสาตรงนี้ไปก่อนนะคะเราจะไปอยู่ด้านบนกัน เราจะไปอยู่ด้านบนกันนะคะแบบนี้ เนี่ยโอ้ทุกคนคนหาอยู่นู่นนะคะอยู่บนเพดานตรงนู้นคิดว่าเขาจะลงมาหรือเปล่าโอ้มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะ <laughs> ลงมาดีกว่านะคะเพราะคนหาอยู่ด้านบนตรงนู้นนะคะเขาอยู่ตรงเนี้ยที่เราเคยอยู่นะเอ้ยเหมือนกับว่าเอ้ยจบเกมแล้วนะคะอ๋อไม่ใช่คนหาออกจากเกมคนหาออกจากเกมไปเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราได้มาด่านใหม่แล้วนะคะด่านโบลิ่ง สุดยอดเลยนะมันมี3ด่านด้วยกันนะคะในแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นด่านโบลิ่งนะแล้วพี่นิวเนี่ยก็ได้เป็นคนแอบนะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในด่านโบลิ่งนี้เราสามารถแอบตรงไหนได้บ้างเด้งเด้งขึ้นไปสิก็เด้งได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนะแอบตรงไหนได้บ้างเนี่ย <laughs> มันมีที่แอบไหมเนี่ยเดี๋ยวขอไต่ขึ้นไปบนผนังแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะเรากำลังไต่ขึ้นไปบนเพดานนะคะ ไต่ขึ้นไปโลดเนี่ยแบบนี้ โอ้ยตอนนี้นะคะรู้สึกว่าคนหาเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาแล้วนะคะโอ้ my god อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเฮ้ยหาเก่งด้วยทุกคนประเด็นเขาหาเก่งด้วยนะคะ เอาแหละเราก็แอบอยู่ตรงทีวีนี้แล้วกันนะก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าเขาจะหาเราเจอหรือเปล่ารู้สึกว่าตอนนี้งงกับมุมกล้องมากเลยนะว่าเขาอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านบนอ๋ออยู่ด้านล่างนะคะตอนนี้คนหาอยู่ด้านล่างนะทุกคนในขณะที่พี่นิวนั้นยืนห้อยหัวอยู่ตรงเพดานนะคะตอนนี้เหลือเวลา2 นาทีกว่าๆนะอุ้ยอุ้ยมันมาด้านล่างนู่นไงนี่ทุกคนนะเห็นเปล่ามันจะขึ้นมาตรงเราปะเนี่ยจะบอกว่าคนหาจะรู้ได้ไงว่ามีคนแอบอยู่ด้านบนนี่ค่ะมันมีเงาสะท้อนอยู่ด้านล่างนะคะถ้าเกิดใครเป็นคนหานี่คือให้มองเงาสะท้อนไว้เลยนะ <laughs> นู่นเห็นป่ะตรงนู้นก็มีเงาสะท้อน3คนเลยนะคะพี่นิวนะยืนอยู่บนนี้นะบนจอทีวีนะคะนี่แบบนี้นะคะถ้าเกิดใครมองไม่ออกนะ โอเคหมดเวลาเอ้า คนหาออกจากเกมไปเลยนะคะ <laughs> คนหายอมออกจากเกมไปเลยนะคะเอาตอนนี้เพื่อนเราก็ไปโหวต map ซูชิ map อีกแล้วนะคนนี้ได้เป็นคนหานะคะก็เอาละค่ะวันนี้พี่นิวนะคะได้มาทำการเล่น map ซ่อนแอบแรงโน้มถ่วงนะคะก็เป็นการเล่นซ่อนแอบแบบใหม่ที่เราสามารถปีนป่ายตามผนังได้เหมือนตุ๊กแกเลยนะคะเปรียบเสมือนว่าเราอยู่นอกโลกนะคะอยู่ในจักรวาลอวกาศอะไรแบบเนี้ยไต่ไปตรงไหนก็ได้นะผนังเพดานไต่ขึ้นไปได้หมดเลยนะคะก็เป็นการเล่นซ่อนแอบแบบใหม่นะคะสนุกดีสนุกมากๆเลยนะทุกคนนะอ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าแมปนี้สนุกมากแนะนำเลยคลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวเข้ามาเล่นได้เลยนะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆไหนขอส่องคนหาหน่อยสิเนี่ยคนหาก็อุ้ยคนหายืนอยู่บนเพดานด้วยนะคะโอ้แสดงว่าคนหาคนนี้ก็เก่งนะคะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาแอบตรงหลอดไฟดีกว่านะคะ อันนี้คือหลอดไฟทุกคนนะเดี๋ยวนะเราสามารถตกลงไปในปล่องหลอดไฟได้ไหมลองดูนะคะปึ๊บอุ้ยอุ้ยไม่ได้ <laughs> ร่วงลงมาข้างล่างเลยนึกว่าจะตกลงไปในปล่องหลอดไฟได้โหดูสิคะคนตายอยู่ข้างบนยุเยะโอ้โหโดนจับกันไปแล้วโดนจับกันไปแล้วโอ้โดนจับ <laughs> โอ้แสดงว่าคนหาคนนี้เก่งมากเลยนะคะเนี่ย